เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Nissan Sunny ครับ ราคามอไซค์เลยนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถปี เก้าเจ็ด ครับ รถบ้านพร้อมใช้งาน ภาษีปี หกหก นะครับ เครื่องดี เกียร์ดี สีสวยครับ ภายในสะอาด แอร์เย็นฉ่ำครับ เพิ่งเปลี่ยนคอมมาใหม่ เปลี่ยนโช้คมาใหม่ครับ ช่วงล่างทำมาดีมากๆนะครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ขับทางไกลได้สบายทั่วไทยหายห่วงนะครับ เจ้าของ confirm ทดลองขับมาแล้ว สองร้อย กิโลนะครับ ขับทางไกล สองร้อย กิโล ท่านใดต้องการหารถไว้ใช้งานคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ ประกอบการตัดสินใจ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถมาให้เลือกกันใหม่ๆ มีคลิปให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ได้เอกสารโอนครบครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับเจ้าของก่อนนะครับ ได้ไม่เสียเที่ยว คันนี้ก็เจ้าของ service มาหลายอย่างครับ เอาไปใช้ได้ยาวๆคุ้มๆครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ Nissan Sunny ปี เก้าเจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ